อ๋อมันคือตุ๊กตาแต่เฮ็ดโฮมนี่ ตุกปุกปิกปิกอยู่พี่น้องมึงเนี่ย
ของแท้เด้อจ้ะ
คุมลมคิมริมเลย
อุ้ย
สมรอคอยอีหลีพี่น้องเกิดคักเกิดแน่แต่ว่าบ่แม่นว่าทั่วป่าเด้อล่ะพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ปันไหเนาะ
โอ้ ย
บุ่งอยู่ปันไหพี่น้อง ครับสวัสดีครับ ทักทายกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง แสงก็บ่ทันปานใดเด้อพี่น้องตอนนี้ก็6 โมงเช้าแล้วล่ะ แต่ครึ้มฝนพี่น้องมีฝนตกเมื่อคืนอย่างหนัก ทักทายทุกคนทุกท่านพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง มาลุ้นเดินทางนำกันอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สิได้สิหมานคือมื้อวานบ่มื้อวานนี่หมานคักอยู่พี่น้องแต่ดอกบ่ทันใหญ่ ผลยายเกดงวนใหญ่เลยพี่น้อง ลุ้นกับยายเกดพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะพ้อกันกับยายเกดกับคนส่องป่าในเสาร์วันที่8ได้เนาะ
8 พฤศจิกาพี่น้อง
8 พฤศจิกาจ้ะมาลุ้นนำยายเกดกับคนส่องป่าจ้ะว่าสิได้สิมานบ่มื้อนี้ มามาจ้า
หลักๆก็สิเป็นแดงข้ามล่ะพี่น้องเป็นผึ่งแดงข้ามช่วงนี้
ตามแดงคาม
ใหญ่กว่าเมื่อวานอยู่บ่ยายเกด
ใหญ่แล้วนี่ หมูเขาจงไหวใหญ่เบิดอยู่
เอาพี่น้อง ดอกพอดีค่ำแล้วพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะ ตัวหน่อยก็พอท่านเอา
บ่จงไว้ ปลูกไว้
เป็นเฮ็ดปลายฝนต้นหนาวเฮ็ดปลายฤดูกาล
ปี
เพิ่นเกิดส่งท้ายทุกปีละพี่น้องเพิ่งแดงข้ามนี่ แต่ว่าปีนี้มาสากว่าทุกปีนิดนึง
อีกดอกนึง พี่อีก ถือว่าใหญ่เร็วอยู่
ถือว่าใหญ่เร็วอยู่
นี่ดอกนึงไปให้เลี้ยม
ลุ้นนำกันยาวๆหอถ่ายคลิปเด้อพี่น้องมื้อนี้
มองเขาบ่ไปหมู่บ้านใหญ่กว่านี้เนาะ
ของพวกเขาบ่ทันเห็นสิดอกใหญ่อยู่ดอก
แม่น
อ๋อตัวนี้เป็นหมู่เลยพี่น้อง ถือว่าเกิดคักอยู่เด้อพี่น้องรอบนี้
เกิดคักเบิ่งตีละกีหน่อยมัน
มึงแน่ เกิดเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย
เฮ้ย
แต่ว่าอีกไม้เห็นบ่เกิดเนาะ
แม่นจ้ะ กับบ่แน่คือกัน
มันสิเกิดน้ำฝนบ่จักเนาะ
พกไว้กี่วะ
หาดูน้ำกันพี่น้องมานี่สี่ดอกนึงยายเกด
ไป
พอได้อยู่ได้นี่
โอ้ยขาเพิ่นพี่น้อง
เป็นตุปุอยู่พุ่น ดอกงามเลยพี่น้อง
เอาดอกน้อยพกไว้
โอ้ยเนาะ
<laughs> สิเต็ม
คันใหญ่เบิดจักสิว่าจังไดพี่น้อง
อุ้ยเอาหมองเดียวทีละตานี่
โพดขาอุ้มปุ่มอยู่
อุ้ย ปูน
อุ้ย เอาเบิ่งแน่พี่น้อง
เฮ้ย ขาแม่ พี่อีก
คันได้เห็นกันแล้วก็บ่เก็บบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ ถ้าบ่เก็บก็คือบ่ได้เก็บเลยล่ะ
แม่นจ้ะ
มีบ่ทางนั้น
นี่ดอกน้อย
ดอกบ่ทันใหญ่เนาะ
เฮ้ยตะปุอยู่
เบิ่งแน่เฮ็ดตุปุอยู่พี่น้องพู้น
พี่อีก
อีกได้เก็บยาวอยู่ดอกพี่น้องรอบนี้
แม่นจ้ะ
หลายมื้ออยู่ดอกเก็บเบิ่งนี่ไต่ใบตองแม่นเบิดเอาโลด
คักมาเนี่ยเที่ย มึงเด้อจ้า
โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง เกิดคักอยู่เด้อพู้น
เบิ่งพูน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 
พู้นมีแต่ดอกงามๆบาดนี้
เฮ้ย
เอาเขาท่าพี่น้องเขาท่าแล้ว
แต่หวังสิเต็มตาไงพวก
มันนักบ่เต็มตาง่าย
ปกไว้เนาะ
ปกไว้เอาแต่ดอกพอเอาได้
พี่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 ขาแม่
ขาอุปุอยู่บน
อุ้ยออกเบิดเลยเด้อจ้ะนี่
กิมลิมกิมลิมอยู่ไต่ใบตองแม่นเบิดแล้วนั่น
แม่น
อ๋อมันกันอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง
พูน พูน
พูนดอกน้อยๆเต็มไต่ใบตอง
พี่เอาพี่
คักแห้งคักแห้ง นั่นใบตองนอนๆแม่นบ่เปิด
แม่นแล้วเนาะ
นั่นแม่น
โอ้ มาแล้วจ้า
พุ่นก็แม่นโอ้ยเป็นแผ่นเลยพี่น้องทั้งพุ่น
แม่นเบิดยังเป็นแผ่นเลย
พุ่นหัวเป็นน้ำเติมอยู่พุ่น
เฮ้ยเป็นไงเดียม
สมการรอคอยอยู่ดอกพี่น้อง
แม่นจ้า
หลายไม้อยู่บ่ทันได้ไปเมื่อวานนี่ วันนี้ลุยกันคักๆพี่น้อง
ไม้นี่ก็บ่ได้เบิ่งเด้เมื่อวาน
เมื่อวานบ่ได้เบิ่งไม้นี่เบิ่งก็บ่ทันเห็นดอกเพิ่นดอกน้อย
เฮ้ยพี่พี่พี่
ปูดตุปุติปิอยู่พี่น้อง
เฮ้ย
เขาท่าแห้งบาน นี่ใบตองนี่มีบ่
บ่
บ่มี เอาเบิ่งแน่พี่น้อง
เฮ้ย เป็นใจรุ่นนี้เด้เนาะ อีก ขาแหม่ดอกบ่ปานใดดอกขาเห็ดตุปูอยู่
ขา ดอกบ่ใหญ่แต่ว่าขาอุปุอยู่ นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งแดงขาใหญ่
แม่น
บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งแดงขาเน่าพี่น้อง เอาดอกนึง
เอาดอกนี้เก็บบ่ได้
เอา
ตุปูอยู่
เฮ็ดนี่ไต่ใบตองพี่น้อง เอาเบิ่งแม่พี่น้อง อุ้ยดอกหน่อยเพิ่นหลายคักเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นแดงๆอยู่พี่น้องยังเป็นเสืออยู่เลย
เก็บอีก เก็บอีกหลายมืออยู่ดอก
ได้เก็บอีกหลายมืออยู่พี่น้องนั่นเบิ่งแน่เอาอีกดอกนึง เอา ย่างใส่ไม้ได้เคยเกิดมีทุกไม้เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาพี่น้องเบิ่งแน่
ออกเป็นแปลนเลย พี่
โอ้เป็นซ้ายไปเลยบาดนี้
พี่เป็นจ้าพี่ก่อน เอา
เอาดอกบ่น้อยปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้
แม่นจ้า
โอ้ตุปุติปิอยู่
พี่อีก
โอ้
โอ้ยเขาทาเนาะ
ขอท่าอยู่มาเนี่ยขอท่าอยู่ นี่ดอกนึง
โอ้ยบ่เห็นเลยนี่
พี่ดอกนึงเห็นบ่ปุ่น
แต่ โอ้ แม่นเบิดตัวนี่
แม่นเบิด
พี่ ปกไปก่อนไหม พี่หลอกปีเด้อนี่เนาะออก ปีนึง
มีรอบนี้ล่ะเกิดหลายปีนี่
แม่น
รอบผ่านๆมากับบ่หลายปานนี่
เฮ้ย ปู
พูน
เฮ้ย พี่อีก เห็นบ่
เดี๋ยวเด้อ
เฮ้
อุ้ยดอกตุปุอยู่พี่น้องเบิ่งแน่
ย
นี่คันใดรุ่นนี้สิคักอยู่เนาะ
แม่นจ้า โอ้ย
คักบ่ยายเกด
โอ้ยคักอยู่เด้อพี่กับพี่ พี่พี่แม่นเบิดเลย
แดงเป็นแผ่นเลยบ่โอ้ยแดงเต็มดินของแท้เลยพี่น้องบ้านนี่
จ้า
เบิ่งแน่พี่น้องดอกตุปุติปิอยู่พุ่น
เฮ้ย ตะปุอยู่พี่
เกิดยายเลยพี่น้องโฮมนี่
เฮ้ย แม่น
บ่เป็นเงาแต่ยายไปทั่วเลยพุ่นดอกยางงาม
นี่
ดอกนี่คือตาสะอ่อนแต่ตุปุอยู่
ปวดเนาะ ขาเป็นขาเลย
เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่เป็นสายเลยพุ่น คักแข้งมาเลยคักแข้งเอาลุย
แดงเต็มแผ่นดินของแถทีละอุ้ยขาตั้นตันบ่ยายเหลี่ยม
แดงไอ้ แดงเต็มดินพี่น้องแดงเต็มดิน
เฮ้ย
โอ้มึงเนี่ยเป็นสายไปเลยพี่น้องเกิดคักอยู่
โผดโทเนาะ ฮะผู้ตายทำกระตุ่มขนาด ขาดมาเลย
พี่ดอกนึง เห็นไหมเนี่ย
แม่น เห็นไต่กล้องอีกนี่แม่นเบิด
เดี๋ยวถอยก่อน เอา เขาท่าอยู่พี่น้องสมกับการล่อข้ออยู่
นี่เด้อจ้ะ เฮ้ย มึงเนี่ย ถอยอีก
โอ้ยดอกนี่ตุปุอยู่บ้านนี่ พูน
พื้น
โอ้ เอาแม่พี่น้อง
ในก็หมู่บ้านอยู่เนาะโอ้
ไงความเมื่อวานอยู่
ย
เกิดขากอยู่เด้อพี่น้องรอบนี้
คุณเด็ก อุ้ยกี่หน่อยมันหลาย
โอ้ยถ้าแม่นดอกใหญ่เต็มที่พี่น้องเอ้ยสิมันแต่เสาอยู่มานี่
เฮ้ย แมน ที่
ดอกนึง
ตุปุอยู่เนาะ
แต่ละดอก ก็พอกันบรรยากาศฝ่าหลังฝนเด้อพี่น้องมานี่ เมื่อวานตอนแรงก็ตกแห้งอยู่ป่าพี่น้อง ตอนเสาร์ก็ตก
สันบ่เก็บบ่ได้เลยเด้นี่
ฝนสิมานี่ล่ะพี่น้องจังว่าเฮ็ดเกิด
แม่น พี่ อีกพี่จ้า
หลังจากแดงข้ามผ่านไปก็ค่อยสิเป็นเฮ็ดบดเฮ็ดล่มพี่น้อง ถ้ามวลอากาศสูงมวลอากาศหนาวลงมาถ้าบ่หนาวก็คือสิบ่เกิดง่ายดอกพี่น้องเฮ็ดบดก็ได้
พี่แม่นบ่
พ่อไว้จะเกต
โอ้ยคักขนาดพ่อใหญ่เหลี่ยม
ดอกใหญ่อยู่บ่
มันน่ะ สิเก็บบ่ได้เบิดสิได้จงไว้นำ
โอ้
เป็นแดงๆเลยสิ
เบิ่งแน่พี่น้องเลาะขายายเกตปุ่นแม่นเบิดละปุ่น
เต็มอุ้มแม่นซองขางแม่นเบิด
เอาเบิ่งแน่พี่น้อง เอาเฮ้ยกันรุ่นนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
รุ่นยายเกตเก็บดอกแรกวางหันพี่น้อง ดอกพอดีแกงเอา นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ดอกแค่กว่าเมื่อวาน
เอา พี่อีก เฮ้ย
เป็นแผ่นเลยพี่น้องเกิดคักอยู่
โอ้ยจะได้เลือกเอาเด้อจ้ะ พี่ ป้าขันใหญ่เบิดเนาะ
ใหญ่เบิดเนี่ยอุ้ย
เต็มตาแล้ว
เต็มสองตาเลยพี่น้องเลย แม่นเบิดเอาโลดพวก
แม่น อุ้ยตัวนี้ปกไว้เอาตัวไป
อุ้ยเกิดคักอยู่พี่น้องแดงข้ามรอบนี่
ตรงถ่ายอีหลีเนาะ
รอบทิ้งท้าย
มึงเนี่ย
นี่
เดี๋ยวเอาให้พี่น้องมึงค่ะ
โอ้ ลมกิมเล็มอยู่พี่น้อง เอา
เขาท่าเขาท่า
อยู่ปีนี้ว่าแม่นสิบ่ได้เก็บ ปลายฤดูพุ่นเดดอกนึงเอาเบิ่งเนี่ยพี่น้องนี่อุ้มตะลุกกมีหยังมีแต่เห็ดบานนี่
ย้อนเอา
เอาย้อนเอาแต่ดอกพอเอาละพี่น้องดอกน้อยไว้ก่อน
เอาพี่ มึงเนี่ย
โอ้แม่นเบิดเอาโลดรอบนี้พี่น้อง
แม่นเบิด คักเนาะ
เขาทาอยู่มื้อนี้เขาทาอยู่
ไปไม้ได้กับพอเบิดทุกไม้
โอ้ยถ้าดอกใหญ่เต็มที่มานเต็มตาแต่เสาเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้
แม่นจ้ะ จงไหวเนาะ
เบิ่งแน่พี่ จงไว้ ปวดแม่นเบิดเอาโลดแดงๆพุ่น
แม่นเบิดจังวะ
เอาดอกนี้พอได้อยู่ เก็บเป็นเก็บแต่ว่ากระตาบ่เต็มง่ายเด้อพี่น้องพุ่นเป็นแดงๆอยู่พุ่น
บ่
แนมหลอดใบตองไปพุ่น
มันยังจงไว้
อีกดอกนึงเบิ่งแน่ดอกหน่อยเป็น
<laughs> เป็นแดงๆอยู่
ทีหน่อยเต็มอยู่พี่น้องพี่ อีกหาเมื่อพุ่นจะออกรุ่นนี้ เอาเบิ่งเด้อพี่น้องบ่แม่นเว้าโพดพุ่น เต็มแผ่นดินอยู่เป็นแดงๆอยู่พุ่นถ้าแม่นดอกใหญ่เบิดจักสิจังใด
โอ้ยเครื่องตาแล้วนี่
เบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ยตาสะอ่อนแห้ง เห็ดรอบนี้เกิดคักอยู่พี่น้อง โอ้ยได้เกิดยายเกดยายเกด
เมาผิด
<laughs> ยายเกดเปิดใบตองไปแม่นปัดเอาโลดพี่น้องพี่ เอาก่อนยายเกดดอกนี้พอได้อยู่
อุ้ย คอยขอภาพแน่นี่
ภาพบ่เหือกเอาดอกได้เอาได้แล้วพี่น้องเบิ่งแน่
โหดเนาะ
โอ้ยสะอ่อนครับ พี่
เอาทางพี่
ยังมีแต่เห็ดพี่น้องพุ่น
โอ้ย
เป็นแดงนั่นเบิ่งแน่
โอ้ยมึงเนี่ย
เคลียร์ไปอุ้ยข้อรุดข้อขาดให้พุ่น ซูนบ่ได้เลยแถวใบตองแมนเบิดเอาโหลดมีแต่เห็ด
โอ้ย บ่กล้าสู้ดอกบัดนี้
เอา
เอ้า
เป็นเหงาเลยตัวนี้ ตรงนี้พี่น้องพุ่น
ขาเป็นขาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ
วันที่8พฤศจิกาปี66เด้อพี่น้อง
ว่าสิบ่ได้เก็บเนาะ
ปีนี้มาสาแน่นิดนึงเฮ็ดผึ้งแดงคาม
ใช่ดอกมาตายังออกคักออกแหน่อยู่
ปกติปีกายนี่เพิ่นเกิดเรียบร้อยไปแล้ว
แม่นจ้ะ
รอบสุดท้ายปลายฤดู
เฮ้ย
ปีนี้เรื่องของเรื่องก็หนาวมาสาละพี่น้อง
พี่อีกไปเดียว
เอา
มึงแน่มุนน่ะมันเก็บบ่ได้พญาเหลี่ยมเอ้ยพุ่น
เป็นแผ่นอยู่เนาะ พี่แมนเบิดโหลดพี่น้องหัวแดงๆแมนเบิด เอาได้รุ่นน้ำกันหลายมืออยู่ดอกพี่น้อง นั่นใต้ใบตองหัวแดงๆแมนเบิดโหลด
เขาเจ้ามาเอาก่อนในเครื่องตาโอ้ย
ถ้าดอกใหญ่จักสิว่าจังไดพี่น้อง
ดอกใหญ่ที่สองตาได้เมื่อแล้ว
คือว่าเกิดคักอยู่รอบนี้ เอาอีกดอกนึงพี่น้อง ถือว่าใส่ได้อยู่รุ่นนี้
แม่น
อีกสองจุ่ม
ดอกน้อยเพิ่นเอาไว้
อีกดอกนึงพี่น้อง นั่นบ่น้อยปานใดเด้อพี่น้องพอดีเก็บอยู่นี่
บ่
สองดอกค้ำตาเหลือกพุ่นล่ะ พ่อพ่อจะเกต
พ่ออยู่สี่ดอกจ้ะ ห้าดอก หกดอก
นั่นมันสิหลายอยู่มันดอกหน่อยเนาะ มันแนมหายากอยู่ใต้ใบตอง เอาสองดอกพี่น้อง
อีก
มองบ่ทันเกิดก็สิเกิดตามกฎเนาะ
เกิด
ดอกนึงก็ยังกินเนาะ
แม่นยังได้อยู่ค่ะ
เหลือแต่ขา เอาขาทาอยู่พี่น้องมัน
ปุ่นเดีย
เสียอย่างเดียวเก็บบ่เต็มกระตาง่าย อีกสองจุ่ม
เฮ้ย
ถ้าดอกใหญ่ๆซ้ำ กำปั่นนะเนาะ
แม่นจ้ะ
เต็มสองกระตาแล้วป่านนี้ออกยายไปเรื่อยเนาะ
ดอกใช่ แต่ว่าดอกหนึ่งเอาไว้เนาะ
หน่อยแห้งเอาไว้ก่อนพออีกบ่ อุ้ยเกิดคักแห้งพี่น้องย่างไปใส่พอแต่เฮ็ดบัดนี้ ถ้ามันใหญ่เบิดจักสิว่าจังไดเนาะ
โอ้แม่นเบิดผู้นี้เลี้ยง
เอาก็สิเลือกเอาแต่ดอกพ่อเอาได้แล้วพี่น้อง
โอ้ย
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อพี่น้องคักแห้งบานนี้ปื้ย
เฮ้ย
อ่อนเฮ็ด
เอามา
เอา พี่น้องผู้เบิ่งกับมวนน้ำในเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่ามวนอยู่สองคน
เฮ้ย
FC พี่น้องที่รับชมกะมวนน้ำกันพี่น้องมวนน้ำกันเบิ่งแน่
พี่ มวนน้ำยายเกดเด้อจ้า
พูน เอาความอลังการของเห็ดผึ้งแดงมาฝากพี่น้องมื้อนี้แม่นเบิดเอาโลด
แม่นบ่ โอ้
ข้าวใบตองขึ้นแม่นเบิด เอาคันบ่เก็บนอนบ่หลับเด้อพี่น้องนี่
บ่รับ
เอาก่อน
คันบ่เก็บบ่แม่นของเฮาเด้นี่
เอาดอกน้อยๆแห้งก็บ่เอาพี่น้องแห้งไปเก็บมื้ออื่น
พี่อีก แค่มาเก็บมืออื่นอยู่จ้า
แต่ว่าคาดว่าอีก 2-3 มื้อสิได้เก็บดอกเต็มไม้เต็มมืออยู่ดอกพี่น้อง
แมนแมน ดอกหลงมัน
ดอกหลงเพิ่น
พญาเหลี่ยมผุนแม่นเบิ
โอ้ยเป็นสายเลยเนาะ
ด แม่นจ้า
เอาลุ้นน้ำกันยาวๆพี่น้องมื้อนี้คืออยู่
โอ้ย ว่าเราตัว
เหลืองกราบลาบอยู่พี่น้องเอ้ย
ก่อยว่าเราตัวพญาเหลี่ยม
คักแห้งบาน
พี่
มึงแน่พี่น้องมึงแน่
เฮ้ย
เอา รุ่นเฮ็ดปลายฤดูน้ำกันพี่น้องลงถ่ายคักแน่บาดนี่
คักอีหลีสมกับการล่อคอยอยู่
ทาแล้วทาเราเนาะมากก็เป็นที่ของสันเลยล่ะพี่น้อง
เด้อนางเด้อ
พออีกแล้วบ่โอ้ยถึงใจคนเก็บคักพี่น้องมื้อนี้
ไป
ย่างไปทางไหนตำแต่เฮ็ดบาดนี่ป้าดตัวนี้ก็เป็นแดงๆอยู่บาดนี่ โอ้ยสะออนหลายพี่น้อง เบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้ยนี่แต่ผงแดงข้ามพี่น้อง
คนจ้า
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เกิดส่งถ่ายอีหลีอีล้อตัวนี้
ตาสะอ่อนเนาะ อุ้ยขอภาพแน่คืองามแท้
เอาภาพเนาะ
จ้า
ขออนุญาตพี่น้องเฮ้ย เอาทั้งพี่บอกก่อน
เอาพี่ก่อนเหรอเนาะ
เอาไปพุ่นบาดนี่
มา เฮ้ย เขา
เอาบางเทื่อคันเฮ็ดหลายกล่องกระสันแน่เด้อพี่น้อง
<laughs>
ขออนุญาตบาดคำหลายๆยามพอเฮ็ดตื่นเต้น
ฮะ ไหลมาพี่
เอาเลย
เอาเลยพอ
ไปบ่ได้ค่าใหม่
<laughs> นี
พี่น้องเบิ่งแน่
่ ตาสะอ่อนบ่จ้า
เบิ่งแน่ เอ้ย
เฮ้ย
เดมือมาแม่พี่น้องบาดนี่
<laughs>
เดมือมาทำแม่พี่น้อง
แม่พี่ไปเลี้ยว พกไว้ตั้ง
เอาเบิดไปแล้วพี่น้องบาดนี่ รุ่นน้ำปันห่มหนาพี่น้อง แถวนี้หลายอยู่ได้หมายน้อยยายเกต
แม่นจ้า
เอาเขาไม้ได้เคยเก็บกะมีรถน้อยยายเกต
พุ่นพุ่นแม่นเบิดพุ่นแม่นเบิด
พูน ซีโวซีเวเลยบาดนี่ เฮ้ยสะอ่อนหลายพี่น้องแน่พี่น้องเบิ่งแน่
เฮ้ ย
เอาใหญ่อยู่พี่น้องตัวนี้ดอกใหญ่อยู่
นี่นะจ้า ดอกใหญ่อยู่จ้า
นี่น้อยปิดไว้ เฮ็ดเห่าเลย
เนี่ย
ตัวได้พ่อเอาได้
เราได้พริก
สองดอก
จ้า หุ่นอีก
เก็บทีละสองดอกเลยพี่น้องรุ่นนี้เบิ่งแน่
เฮ้ย
โอ้ยสะอ่อน
ปกอีก
เอา
นอกนั้นปกเนาะ
ตรงนี้ปิดไว้
ลองเฮ็ด
เจอเด็ดอีกบ่นั่น
โอ้ยพี่พี่พี่แม่นเบิด
โอ้ยเข้าท่าแห่งพี่น้องมานี่ เป็นแดงๆเลยเนาะยายเกด
จ้า
โอ้ยหมองบ่เคยเกิดก็เกิดเนาะ
แม่นจ้า
เอ้าแปลกเด้อพี่น้องนี่หมองนี่บ่เคยเก็บจักเทื่อคือเกิด
บ่ เคยเก็บแต่เห็ดบดดินแถวนี้
เบิ่งแน่มีแต่ดอกงามๆ
เฮ้ยพุ่นดิ
นี่ตัวนี้เอาบ่
ได้
ใส่ใบตอง ได้บ่น้อยเนาะปิดไว้
บ่จงไว้ ของเฮาล่ะนี่ขนาดสวยปานนี้เฮายังได้
ไม้รับแน่นี่นี่ เกิดยายไปทัวเด้อพี่น้องรอบนี้
เฮ้ ย อุ้ยตัวนี้ปกไว้จ้า
อีก2-3มื้อคาดว่าพ่อได้เก็บอยู่เนาะยายเกด
แม่นจ้าพี่
พูดออกยายไปเรื่อยๆพูด
แม่นเบิดพี่
มันหักบ่ใหญ่พี่น้องอีกสองดอกพี่น้อง
อุ้ยพอดีเนาะ
นี่ล่ะตามอมตะลกหกแล้วพอสิได้ใหญ่
แม่นจ้า
อีกมื้อสองมื้อนี่
ปุ่น
กะลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดไปเรื่อยๆพี่น้อง บ่เกินมื้อสองมื้อได้หาบ่จักเอาเฮ็ดกอเฮ็ดหยังยายเกด
เฮ็ดแดงนะจ้า
โอ้แดงหนาพี่น้องพูด จูมว่าแม่นเห็ดกอได้นี่
แม่น
ตัวนี้เพิ่งขมิ้นพี่น้อง
ตรงนี้จ้า
เกิดเบิดทุกเห็ดเผิงไข่อยู่เนาะ
คือ
นี่ก็เพิ่งขมิ้น
ข้างหลังตัวอีคุณ
ทางหลังก็มีบ่ดอกใหญ่เพิ่น
ออกแค่นิดผึ่งแดงเนาะ
แซ่บกว่าผึ่งแดงได้ตัวนี้
แม่นจ้ะ
แต่เพิ่นเกิดบ่หลายนี่สองดอกบาดนี้
ดอกที่สามเหลือแต่ขา
เขาเอาไปกินดอกนึงก็สิมีแต่รุ่นนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้มื้ออื่นก็สิใหญ่เติบอยู่บ่จักเนาะเกิดดอกเดียวก็เป็นจังซี่ล่ะ
แม่น
เขาเจ้าเอาไปกินตัวนี้ก็เพิ่งขมิ้นอีกพี่น้อง
ขางามแม่น
นี่ล่ะสิเกิดต่อเห็ดผึ้งแดงเนาะ
แม่นจ้ะ
มีสิทธิ์เกิดเบิดทุกเห็ดผึ้งอยู่เด้อพี่น้องเห็ดหยังทางนั้น
เห็ดกอจ้ะ
นี่เขาก็เอิ้นเห็ดกอ
แม่น
แทะจนสิบ่ยั่งเด็ดอีกบ่ใช่เกต
โอ้ยมันก็เด็ดเอาโลดแล้วเนาะ
กลมเงยกลมเงยเด็ดอีกหรือบ่
โอ้ย
อุ้ย
เป็นแดงๆเลย
มันคือคักแท้บานี่ปื้ยพี่น้องมุ่งหน้าว่าสิกลับแวเขามาเบิงโอ้ยบัดสิหมานเนาะ แดงเต็มดินของแต่อีกแล้ว
ของแท้
พี่น้อง
เอาพี่ก่อน
เอา
พี่
พูด
เฮ้ย
แม่นเบิดตัวนี้
แม่นเบิดยังมา
โอ้ย
พูดดินมันจะหลายได้เป็นไงเดียม
สิได้เก็บหลายมืออยู่ดอกพี่น้อง
แม่นจ้ะคุณแม่นเบิดจะพกมันกันได้
โอ้คนน้อยแห้งพกไปโอ้ไปทางกล่อง
ไป
ส่งไปก่อน
เฮ้ยพี่น้อง
เอามาพี่น้องมันแต่ว่ามันบ่เต็มกระตา
บ่คันดอกใหญ่เบิดเนาะพี่เดี๋ยวพี่โอ้น
ตูมตะมุตะมิเลยพี่น้องพูน
แม่นเบิดยังวะ
แม่นเบิดเลยพูนแห้งบา
ตัวนี้เอาตัวนี้อุ้ย
เอ้า
หมูหน่อยจงไป
ทำนี่ก็บ่ยานเรามาเก็บหมูเด้อบาดเลยบาด
พ่อใหญ่เหลี่ยมเวียงมาทางพี่ก่อน
ไปเลย
พี่แม่นเบิดพี่
เอ้ากล่องแน่นอนแห้งกล่องสไลด์ไปได้เบิดปู พูน
เอ้ย
เบิดไป
บ่พุ่นต้นนาพุ่น
ต้นนาพุ่นเป็นสายเลยตัวพี่น้อง
แม่นเบิดนั่งมา
เอาตัดช็อตไปพุ่นพี่น้องบาดนี่เป็นแดงๆเลยบาด
แหม
ขอภาพในยายเกดบาดนี่
เอา เดี๋ยวโปกก่อน
อุ้ยพี่น้องเลยแดงเต็มดินของแท้เลยเอาคันพี่น้องมาพอจังสี่พี่น้องสิเก็บบ่นี่
คันพี่น้องบ่เก็บโทรบอกยายเกดเด้อจ้า
คันพี่น้องบ่เก็บบอกเด้อพี่น้องสิไปเก็บเองเบิ่งแน่
เนี่ย
คันพอจังสี่บ่มีไผอดใจได้ดอกพี่น้องต้องเก็บ
คันบ่เก็บบ่แม่นของเฮาเด้นี่
คันน้อยแห้งก็ค่อยบ่เอาคันจังสีมันพ่อแกงได้อยู่พี่น้องนี่
โอ้ยแกงบ่ได้ไปว่าจังใดเลยเนาะ
สองดอกค้ำตาเหลือกพุ่นเนาะ
แม่นจ้า
เอาคันน้อยแห้งก็บ่เอาดอกพี่น้องจงไว้ให้เพิ่นใหญ่นี่
อีก
คันจังสีนี่เอานี่
เอาโอ้
เกิดคักอยู่พี่น้องรอบนี้
ย เด้อจ้านี่
เบิดเนาะ
เบิดจ้าปิดก่อน
เอาเบิดเป็นดีกว่านี่
ปิดก่อนปิดก่อน
เอาปิดไว้ปิดไว้อีกสองดอก
บ่เอาแต่ตัวนี้ตัวนั้น
เอาดอกเดียวเนาะ
แม่นจ้า
เอาตัวนี้ปกไว้แหมปกบ่ดี เอาพ้ออีกบ่บาดนี้
อุ้ย ขาต่อขายายเกด
คือโพดแท้ยายเกด
โอ้ย
เอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่
มันก็เว้าโพดได้ยังวะ
ฮ่มวังหันก็มาคัก มาฮ่มนี่แฮงคักแฮงบาดนี้ เอ้ย หัวเป็นแดงๆ เลยพี่น้อง เบิ่งแน่
ตาสะออนบ่
อุ้ย ตาสะออนแฮง ถ้าใหญ่เบิดจักสิว่าจังไดเนาะ
เออ
เอ้า ก็ถือว่าใหญ่อยู่ดอกพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้ มันคือตุ๊กตาแต่เห็ดฮ่มนี่ ตุ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊กอยู่พี่น้อง เบิ่งแน่
ของแท้เด้อจ้ะ
คุมลุมคิมลิมเลย
อุ้ย
สมรอคอยอีหลีพี่น้อง เกิดคักเกิดแน่ แต่ว่าบ่แม่นว่าทั่วป่าเด้อล่ะ
แม่นจ้า
ถ้าฮู้ฮ่มฮู้ไม้ค่อยได้ ถ้าบ่ฮู้ฮ่มฮู้ไม้เพิ่นสิบ่เกิดคือเดือน 6 ปันไหเนาะ บุ้งอยู่ปันไหพี่น้อง
เฮ้ย คนเก็บก็บ่ฮู้หลายแล้ว
คนเก็บก็เป็นสันๆ เข้าบาด
ปกไว้
เอาปกไว้ เอาแต่ดอกงามๆ
พี่
ลุย
เอ้ย
เบิ่งแน่พี่น้อง เงานี่
เงานี่พี่น้อง
คักแฮง
อี
งัดขึ้นเลย
หลุดมือกับปานนั้น
เอ้ย บัดสิหมานพี่น้อง
สี่ดอกเต็มกำ
เมื่อวานก็หมาน มื้อนี้ก็หมานอีกคือเก่าพี่น้อง สิหมานไปเรื่อยๆ อยู่ดอกพี่น้อง สองสามมื้อนี่
ปกก่อนนะ
เอาปิดไว้ เอา เอานี่
<laughs> ว่างหันสี่เนาะ นี่สาม พี่อีก
เห็ดแท้นี่เกิดเป็นเงาเนาะ
แม่นจ้ะ
มึงแน่พี่น้อง ดอกคุมหลุมอยู่นะ
ปูน
เอ้ย
ปกไว้
เอา ง้างไม้ไปพ้ออีกบ่ เอา ดีคักเนาะ พี่เกดเปิดค้อนขึ้นพี่น้องพ้อเพิ่น
เฮ้ย ปุ้ย
พี่
ขาแหม คือขาตุ๊กตามึงเนี่ย
อันตันดีแฮง เออ เห็ดฮ่มนี่ ตุกปุกอยู่ อีกสองดอกบาด
สาม
สามบ่
เออ เห็นบ่นั่น
อ๋อ นั่น
เห็ดเต็มเลย
สาม เอาเลย
โอ้ย มักหัวหลุดเนาะ
ขาใหญ่กว่าดอก ไปพี่น้อง นี่คันเพิ่นพ่นใบตองสิหลายอยู่เด้นี่
แม่นจ้ะ
แต่ว่าคนส่องป่ากับยายเกดบ่เคลียร์เด้อพี่น้อง
เอา
สิเปิดเก็บแต่ตัวใดดอกหัวเพิ่นโผล่ขึ้นมา อย่าบอกได้ว่าพ้อข้างทางอีก
ข้างทาง
ข้างทางเป็นแปลนนั่นนะ
แม่น
โอ้ย รถเขาเจ้าผ่านไปผ่านมาว่างั้นนั่น โอ้ ยังเสยเนาะยายเกด
แม่นจ้ะ โอ้ย เห็ดยายเกดเนาะ
เห็ดเฮาอีหลีตัวนี้เนาะ <laughs> ปูนเป็นแดงๆ เลยพี่น้อง
พี่ โอ้ย แม่นเบิดพี่
ปูน พี่ ระวังเหยียบเด้อ ปลายรองเท้า
นี่
เออ อุ้ย คักแฮง แพ็คคู่งามๆ เลย ปูน
พี่
นี่คันดอกจังสีเนาะ
จ้า
อันตันอยู่ ปูน ดอกน้อยหลายแฮง
จงไว้
จงไว้ตัวนั้น หมานอีกแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ หามบ่อยู่แล้วล่ะความหมานบัด
<laughs>
ทางทางก็ยังพอ
ขนาดมาสายเด้นี่
เอา ทางทางมาสายๆพอแห้งเนาะ
จ้า
ก็ยังเหลืออยู่พี่น้อง เบิดบ่
เบิดแล้ว
คุยไปคุยมาเบิดซ้ำทำการอำพรางเด้อพี่น้องบาดนี้
มื้ออื่นไง
ทำการอำพรางนี่ยายเกดฟังนี่ยังมีหัวแดงโซ่อยู่นี่ เห็นบ่ <laughs> ปิดไว้
โอ้ย แม่นเบิดคน
ทำการอำพรางเห็ดก่อนพี่น้องแต่ตัวนี้บ่อำพรางตัวนี้เอาให้แน่นี่
ใช่
นี่เห็นบ่
โอ้เห็น
นี่ ดอกใหญ่เติบอยู่
ไง
ตอนหนานั่นอำพรางบ่
อำพราง
มืออื่นใหญ่เด้อพี่น้องนี่
คันว่ามันคันเขาเจ้ามาก่อนให้เพิ่นเอา
เอาสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง เอาหลายเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าปอบเฮ็ดน้อยยายเกด <laughs> เว้าเล่นเด้อพี่น้องเว้านัวหัวมวน เฮ็ดก็ได้หลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเป็นเฮ็ดดอกบ่ใหญ่ปานใด ดอกตุปุติปิดอกเป็นตาฮักล่ะพี่น้องเครื่องกระตาอยู่พุ่น ถ้าเป็นเฮ็ดดอกใหญ่เนาะยายเกด
จ้า
กระตาใหญ่ได้ล่ะมื้อนี้
แม่น
พุ่นกระตาใหญ่พี่น้อง ถ้าเป็นเฮ็ดดอกใหญ่นี่สองกระตาเต็ม
สองสามบุ
พี่น้องเอ้ยมึงแน่ยายเกดจับขึ้นมาแน่ตุกบุกอยู่นั่นปันตุกกระตา
โอ้ย
มึงแน่พี่น้องพุ่น อุ้มปุ่ม
ขาเพิ่น
กุมหลุมอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ปันโอ่งพี่น้องอุ้ย แกงหยำขวบขวบมึงเด้ พี่น้องมึงเด้ เอ้าจักสิว่าจังไดพี่น้อง กะซ้ำเห็นเก็บในคลิปล่ะพี่น้องหมานคักหมานแน่อยู่มื้อนี้พูด เอาหลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านล่ะพี่น้องรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้องคาดว่าสิได้เก็บกันอีกอยู่ประมาณ 3-4-5 มื้ออยู่ดอกน้อยยายเกด
คุณแล้วพอมันขึ้นเรื่อยๆนะ
เห็ดเพิ่นขึ้นเรื่อยๆอยู่พี่น้อง ก็สิได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่ดอก 2-3 มื้อ ข้างหน้านี่พี่น้องรอลุ้นน้ำกันพี่น้องสำหรับยอดได้ยอดมานผลงานการเดินทางเสาร์วันที่8ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
8 พฤศจิกาพี่น้องก็ตามที่พี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งอ่ะล่ะพี่น้องยอดได้ยอดมันก็ถือว่ามันอยู่
เกินกระตา
เกิงกระตา เป็นเฮ็ดดอกบ่เต็มที่ปานใดพี่น้องถ้าดอกเต็มที่ก็ มีอยู่ดอก3กระตา
แม่น
แต่คันได้พ่อกันแล้วบ่เก็บนี่นอนบ่หลับเด้อพี่น้องนี่ เอาไว้ก่อนพ่อได้แกง หาก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็รอลุ้นน้ำกันมื้ออื่นพุ่นละพี่น้องว่าสิได้สิหมานอีกบ่ คาดว่าสิได้อยู่ดอกน้อยยายเกด
ได้อยู่ค่ะประมาณ 2-3 มื้อนี่ล่ะคือว่าได้เก็บตลอดอยู่จ้ะ
เพิ่นเกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ที่เฮ็ดเกิดตอนนี้การสภาพอากาศล่ะพี่น้องมีฝนมาแล้วก็อบเอา บ่เป็นหน้าหนาว
แม่นจ้ะ
เป็นคือฝนมาใหม่พี่น้อง เห็ดก็เลยเกิด จริงๆ แล้วเพิ่นก็เกิดส่งท้ายทุกปีล่ะ เห็ดไอ้ผึ้งแดงคาม คอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ